สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินตำส้มเด้อพี่น้อง ตำส้มหรือตำบักหุ่งนั่นแหละ โอ้ น้ำลายข่อยแตก เว้าบ่ออก น้ำลายแตก <laughs> ส้มตำกุ้งสดค่ะพี่น้องจ๋า ตำเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ตำให้ดูค่ะพี่น้อง มาเด้อ มากินนำกัน นี่ซุปเปอร์ตีนพี่น้อง ลูกสาวแบกมาฝากนั่นล่ะ ขาดบ่ได้ผักเด้อพี่น้อง บักเขือสองหน่วย ขาดบักแตงเนาะ บักเขือ บักแตง อันนี้ผักลืมผัวขาดบ่ได้ มาเด้อ ใครต้องการผักลืมผัว <laughs> กับผักหอม มื้อนี้สิม่วนคักๆ พี่น้องจ๋า อย่างเผ็ดเลยเด้นี่ กุยให้พี่น้องเบิ่งก่อนจะคำ กินคือบักหล้าก่อน บักหล้าพากิน บักหล้าพากิน บ่ให้เห็นหน้าพะนะ ให้เห็นแต่มือ บ่เห็นฮอดมือ เห็นฮอดซ้อน เห็นแต่ซ้อน แซ่บพี่น้อง แซ่บ เผ็ดสะใจเลย คักขนาด เอิ้นทุกคนเด้อพี่น้อง อื้อหือ แซ่บแซ่บแซ่บ นี่ตีนไก่ ต้มพอดี ดูดมาเนี่ย คอลลาเจนแต่ เปรี้ยวพอดีพี่น้อง เปรี้ยวพอดี เพิ่นว่าบ่ให้เว้ายามของคาปาก คันบ่เว้าหมู่เจ้าก็บ่ได้ยินเนาะ มาเด้อพี่น้อง กินก่อนบาดนี้ กินก่อน เอิ้นพี่เอิ้นน้อง เผ็ดสะใจเด้อพี่น้อง พริกอันนี้แหม เป็นละติพริกอันนี้แหม คือของพี่ใหม่น่ะ เผ็ดอีหลี เผ็ดคักเผ็ดแน่ คือโตหวานเนาะเพื่อนเนาะ แบบนี้แม่นบ่เนี่ย ของมักเฮาเนาะพี่ใหม่ นี่ มาเด้ออ้ายเสน่ห์เด้อ พี่บัวพันธุ์ แอดเบาใจเอิ้นสุผู้สุคน แต่สิว่าบ่เอิ้นบ่ทั่วบ่ถึงนี่ล่ะ มา เบาใจมาสีดา เอิ้นสุคนมากินนำกัน ไปเอิ้นหลาย เอิ้นหลายคน เอิ้นสุคนมานำกัน เอิ้นหลายคนจบบ่เป็น ถ้วยอาหาร <laughs> มาเด้อพี่ มีเอาอีกแล้ว เอิ้นเบิดทุกคนเถอะ มาเด้อ มาเด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ